เป็นคนป้ายต่อบอลสั้นไปเคอเรน ค่อยๆแปะกันครับ คนมากกว่าคนหนึ่งเนี่ยโหจังหวะจะบีบของทัพบุรีรัมย์นี่ก็ต้องละเอียดด้วยนะครับ พื้นที่ว่างทิ้งออกมาด้านซ้ายให้กับสหรัฐ บอลตกยังเป็นใจอยู่ครับสหรัฐแทงเข้ามาให้กับวรชิตเข้าขวาท้องวรชิตดึงสัตว์ลูกโอ้โหไปเลยครับ 3-1 ครับตรงนี้บีจีหนีห่างแล้วครับ
โอ้โห ลงโทษได้แบบรวดเร็วเลยครับทาง BG แล้ววรชิตนี่เข้าซ้ายยิงหายวาบเข้าไปเลย โอ้โหจาก ที่บุรีรัมย์โดนใบแดงเหลือ10คนนะครับใช้เวลาไม่นานนะครับไม่ให้ได้ตั้งตัวเลยครับ โอ้โหโหดเหี้ยมเลยครับการเล่นของ BG ดูครับสารัตให้มาวรชิตพาตะลุยเข้ามาเลยครับผ่าน1ผ่าน2เข้าซ้ายยิงมีฉลับนิดนึงนะครับ ไปโดนนฤบดินทร์หน่อยหนึ่งแล้วก็กลายว่า บอลมันแรงพอที่จะเปลี่ยนทางแล้วเนี่ยครับทำให้ ศิวรักษ์เองก็หลงทางไปด้วย หมดสิทธิ์นะครับตรงนี้ของทางศิวรักษ์ 3-1 นะครับ ถือว่า พอได้เปรียบเรื่องตัวผู้เล่นนี่ก็ มาได้ประตูเพิ่มนี่ทำให้โหความกดดันนี่ ถือว่าหายไปเยอะเลยครับน่าจะเล่นกันง่ายขึ้นกว่าเดิมด้วยครับ BG ประตูนำห่างแล้วก็ บุรีรัมย์ผู้เล่นน้อยกว่า
ก็ต้องลุยต่อแล้วนะครับ ในจังหวะของทาง บุรีรัมย์นะครับ10 คนวิธีการก็อาจจะต้อง